เราคือคนเดียวหรือว่าหนึ่งเดียวในใจของเขาหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่า ตัวเขาเนี่ยคุยกับคนอื่นไหมนอกเหนือจากเรานะคะหรือว่ามีแค่เราคนเดียวนะเราลองมาให้ไพ่ทำนายกันดูนะคะว่า จริงๆแล้วเราคือหนึ่งเดียวในใจของเขาหรือเปล่านะคะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ ขอหยิบไพ่มาทั้งหมด ห้าใบแล้วกัน จะมาทำนายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขานะคะ The Empress ขึ้นมา ก็อาจจะเป็นไพ่ที่ยืนยันนะคะว่าเรานี่แหละคือหนึ่งเดียวในใจของเขานะคะเขาเองก็รู้สึกปลื้มเรามากรู้สึกชอบเรามากเราคือคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะมีสง่ามีราศีเลยนะคะคือเราเป็นคนที่ คือถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยเราอาจจะโดดเด่นที่สุดเลยนะคะ ก็เขามองเราแบบนั้นและเขาเองก็มองว่าเราเป็นคนที่คนที่ perfect นะ เป็นคนที่ perfect นะคะและเขาเองเนี่ยก็ชอบเรามากๆนะคะคือมองตั้งแต่แรกเห็นเนี่ยเขาก็ปิ๊งคุณแล้วแล้วก็เขาเองก็ ไม่ได้อยากที่จะ ดึงใครเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะแม่หมอมองว่าตัวเขาเองเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวแล้วก็ มี ความยึดมั่นถือมั่นมีความซื่อสัตย์ในความรู้สึกของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะคบกับใครหรือว่าคุยกับใครเขาจะคุยแค่คนเดียวนะคะเราไม่ต้องไป จับผิดเขานะนะคะเราเองก็ยังเป็นหนึ่งเดียวในใจของเขานะคะที่ผ่านมานะคะเขาเองก็ รักเรานะคะ คือ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไรนะคะแต่ภายในใจลึกๆคือปลื้มรักชอบมากชอบที่สุดนะคะเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่แสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ก็อาจจะ แสดงออกทางการกระทำนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่แสดงออกอะไรเลยนะคะอาจจะเป็นคนนิ่งๆพูดน้อยๆแต่ว่าความรู้สึกที่มีมันเปี่ยมล้นไปด้วยความรักนะคะแล้วก็มีความสุขเวลาที่อยู่ใกล้นะอันนี้ก็คือคำทำนายจากไพ่นะคะมองว่าเรานี่แหละคือหนึ่งเดียว ภายในใจของเขาแน่นอนนะคะเขารักเรานะคะเขาชอบเรานะคะและเขาเองก็อยากคุยกับเราแค่คนเดียวด้วยนะคะไม่ต้องการที่จะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะในคลิปแรนดอมนี้ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะเราเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะ